เรื่องราวของผมมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อนักเรียนใหม่คนนั้นย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ และนี่คือภาพที่ทำให้ผม
เปลี่ยนคาบแล้ว
เออเออ
นั่งอมยิ้มคนเดียว เพ้อถึงใครเหรอ
เฮ้ยเปล่าไม่ได้เพ้อ
เพ้อถึงเราหรือเปล่า ชอบเราก็บอกมาเลย
มาแล้วค่ะ
หอยเลิศเวอร์แก
มาแล้วค่ะ ผลไม้มาแล้วค่ะ
มาแล้วเร็วชะมด
หอยนาที โอ้ย
ไปนานจังอะ
กว่าจะแซงคิวมาได้นะ เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน
เฮ้ยพลอยเย็นนี้มีปาร์ตี้ที่บ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่า daddy กับ mommy นะ บอกว่าจะจัดปาร์ตี้ให้ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ฉันโตเต็มวัยแล้ว
เออ เอางี้ดิ เดี๋ยวพวกเราแต่งหน้าให้ แล้วชุดอะไม่ต้องห่วงนะ ค่อยไปเอาที่บ้านพลอยเย็นนี้ เพราะว่าเราก็ใช้ชุดพลอยเหมือนกัน
ชะมด แล้วแกแต่งเองเป็นเหรอ ให้ผู้ฉันแต่งให้เนี่ยเลิศสุดๆ
เออ ไว้ใจดี
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวแต่งหน้าให้แบบ เทรนด์ใหม่เพิ่งลงมารันเวย์
อ่ะแต่งอ่ะ
สวยแน่นอนค่ะเพื่อน
สวยๆนะ
ใช่แล้ว
สวยมากเลยมด
แล้ว
เอาถ่ายรูปเหรอคะ เขินจังผู้ชายขอถ่ายรูป ได้ค่ะ
พี่คะพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ขอถ่ายรูปเหรอคะ ได้ค่ะ ส่งนิ้วปักจูนะคะ
เฮ้ย
โอ้ พี่อาร์ค่ะ เขินจัง
ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ สวยมันจำไม่ได้เลยว่ะ
มุดเองอ่ะพี่โอมุดเองค่ะ ถ่ายหน่อยดิค่ะเอาไม่เป็นไรค่ะคนสวยๆอย่างนี้ต้องถ่ายกล้องหน้าค่ะใกล้ชิดค่ะใกล้ชิด
จัดไปเลยครับเต็มที่เลยน้อง ห้องใบหยกลูก
มาเลยค่ะมาเลยค่ะถ่ายเลยค่ะอันนี้จ้ะ
ไม่ถ่ายเหรอครับ
เอาไม่ถ่ายต่อแล้วครับโอ้โหเจงสวยเลยครับคุณน้อง
ไม่ถ่ายครับ
ถ่ายต่อก็ได้ถ่ายอุ้ยสวยอยู่แล้วลูกสวยมาก ชินจังกับชาติมาเกิด คิ้วอย่างกับชินจัง
บอกไปเลยว่าเธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอคือคนที่ฉันเฝ้ารออยากถามความในว่าเธอคิดอย่างไรและเธอจะรู้ไหมคือคำถามที่มันไม่มีคำตอบเธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า พาไปเองมีเพียงแค่เราและเธอจะรู้ไหมจะรู้บ้างไหมว่าฉันเฝ้าคอย
ผมยังหาคำตอบของข้อสอบโอเน็ตคำว่าหนึ่งปีแสงไม่ได้ว่าหมายถึงอะไร แต่ที่แน่ๆ แสงนั้นทำให้ผมร้อนแทบบ้าเลยล่ะ
แกมันไปไหนมันไปไหนมา
เอาแก พวกแกดูสิ ดูคิ้วฉันโก่งเหมือนสะพานแขวนจริงเหรอ
ก็ไม่นะหนูนา
ดูดีๆ ทำไมคุณติ่งชอบว่าฉันน่ะ โอ๊ย สงสัยอะคงเห็นว่าฉันสวยละมั้ง กลัวฉันสวยจนลืมการเรียนนะสิ
นี่สวยยังไงก็ไม่สวยเท่าฉันหรอกนะ
โอ๊ยฉันละเพลียไม่ได้ดูหน้ากันเลยพวกแก
อะไรหนูหิน คิ้วหนูนะไม่สวยตรงไหนไม่เห็นเหมือนของหนูหินหรอกนะ ตรงเด็กแข็งเหมือนหินเลย
โอ๊ย ฉันจะกรี๊ดนะ
เอาเลย
เอาเลย
สิเธอก็กิน
เอาเลยสิ
ฉันจะกรี๊ดแล้วนะ
ใครนะ
ก็ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกเหมือนกันอ่ะหนูนา
อุ้ยแต่หน้าคุ้นๆนะ
แกลองแต่งหน้าแบบนั้นดูดิ
อ๋อยแต่งแบบนั้นเหรอ เหมือนสมดอะอ๋อฉันจะเป็นกระต่าย เพราะหน้าฉันอะน่ารักแบบกระต่ายอะแก
แหละกระต่ายหรือหมีควายกันแน่
อ๋อยหมีควายอะไรจะเลอค่าขนาดนี้จ้า
ชื่นชมตัวเองนะ
ที่ฉันจะสวยนะสิ
เพื่อนคนนี้จริงๆเลยอะ
แกสวยมากเลยอ่ะ
แต่เธอสวยจริงหนูหินฉันยอมเธอแกแล้ววันนี้เรียกอะไรกันบ้างอะ
เนี่ย
อะไรก็ไม่
จ่ายค่าเทอมอ่ะแก
ค่าเทอมอีกแล้วเหรอ ไม่มีตังค์
100,000อ่ะเป็นแสนเลยอ่ะ
ถ้าเรียกขนาดนี้ขอลาออกแก
เฮ้ย เสียงใครอะเฮ้ยเร็ว
โอ๊ย ฉันเอง ฉันก็แค่อยากเข้าน้ำหญิงเท่านั้นแหละ
เป็นตุ๊ดก็อยู่โซนตุ๊ดสิ มาเข้าห้องน้ำผู้หญิงทำไม
นี่จุ๋มดาราน่ารักจังเลยอะ
แกนี่ก็บ้าดาราเนาะ
หมอโอ๊คแต่งงานแล้วอะแก
โหแกเอามากอะแบบอ่านหนังสืออะแล้วไม่รู้เรื่องได้ยังไงอะเขาแต่งไปตั้งนานแล้ว
ฉันเสียแฟนที่รอไปแล้วหนึ่งคน แต่ยังไงก็ได้พี่โอ๊คมาแทนที่นี่เนอะ
แกจะบ้าหรือเปล่ายายอ้อย อย่ามโน
พูดถึงพี่โอ๊คพี่โอ๊คก็เดินมาสงสัยฟ้าจะส่งมาให้เราคู่กัน เออ ว่าแต่ตั้งแต่ที่พี่โอ๊คเข้ามาเนี่ย WhatsApp อะดูเงียบๆไปเลยเนอะแกว่าปะ
ก็ธรรมดาแหละ ใครหล่อกว่าเด่นกว่านะ คนเก่าอะก็ต้องตกไป
แต่ดูแล้วอะ WhatsApp อะก็น่ารักนะแต่เสียดายบ้าโซเชียลเกินไป
ก็จริงนะเออ เฮ้ยแก WhatsApp WhatsApp ที่ เฮ้ยแกอะปากแกศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยเนี้ยพูดถึงใครคนนั้นก็มา
ฉันว่านะ เด็กใหม่ที่ชื่อโอ๊กอ่ะเขาต้องชอบผู้ชายด้วยกันเองแน่ๆเลยอ่ะ
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เพราะว่าเขาเกลียดตุ๊ดไง เห็นเมื่อวานนะลุมกระทืบตุ๊ดด้วยกันเองในห้องน้ำหญิงอ่ะ
ใช่เราก็เห็น
ปกติอะตุ๊ดอ่ะมันมักจะเกลียดตุ๊ดด้วยกันเองเขากลัวคนอื่นรู้
เขาหล่อมากเลยนะแก ยังไงเขาก็ไม่เป็นหรอก
อะถ้าอย่างนั้นนะถ้าเกิดฉันจะเข้าไปคุยกับเขาอะฉันก็ต้องแอ๊บแมนนะสิ
ใช่
ทำไมต้องแอ๊บแมนล่ะ
ก็เพราะเขาเกลียดตุ๊ดไง รู้ไง
ฉันว่านะโอ๊กต้องเป็น
ใช่ ฉันว่าโอ๊กเป็น
ไม่เป็น
เป็น
ไม่
เป็น
ไม่เป็น
ฉันบอกว่าเป็นก็เป็นสิ
ยังไงก็ไม่เป็น
เป็น เป็น
ไม่
เป็น
ไม่
เป็น
ไม่เป็นใช่ปะ
เป็น เป็น
ไอโอก็ไม่เป็น
เป็น เป็น
ไม่
เป็น เป็น
เฮ้ยดูสองร้านดิ มันดูแปลกๆนะ
เออ
มันคิดอย่างที่เราคิดป่ะ เออดูดิชิดตัวด้วยอ่ะ โอ้โห เห็นแล้วขนลุก
เมื่อคืนก่อน WhatsApp ลองฝากครีมไปเพื่อนๆใช้ ปรากฏว่ามีคนสั่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ยังไง WhatsApp ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยกันอุดหนุน เดี๋ยว WhatsApp จะคิดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อสัมมนาคุณทุกท่านเลย จะได้หน้าใสๆกันแบบ WhatsApp เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รักทุกคนเลย
แกได้ดูคลิป WhatsApp ยังอ่ะแกดูสิ
โอ้ยเนี่ยดูแล้วดูหน้าหมันไส้สมันเลยคลิปอะไรก็ไม่รู้ขายคงขายครีม เห็นจะอยากใช้เลย
ทำมาเป็นแนะนำครีมที่แท้ตัวเองก็ขายเอง ครีมอะไรก็ไม่รู้ มีอย.หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำมาเป็นเน็ตไอดอลอะไรก็ไม่รู้ดูสิ
เออฉันเห็นแล้วฉันก็ไม่สบายใจ ฉันไม่เห็นชอบเลยพวกเนี้ยสร้างกระแส
อะไรก็ไม่รู้
ทำมาเป็นทำตัวแอปวง
ไม่หรอก ฉันว่าบอดแอปเขาก็น่ารักดีนะว่าไหม
ไม่ฉันน่ารัก
โอ๊ยทำไมเธอมาพูดคืนคำอย่างนี้ล่ะ เมื่อกี้เธอยังว่าอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ก็แบบว่าน่ารักดี เขาว่าเป็นนักเรียนหารายได้เสริมเลยนะ เวลาว่างหลังเลิกเรียนเนี่ย เขาน่าเชิดชูมากเลยนะ
แล้วเธอรู้ได้ไง ไม่เห็นต้อง
เธอลองมองลองปรับมุมมองของพวกเธอดูมั่งนะ เขาอาจจะเป็นคนดีแบบที่เธอนี่ก็ได้นะ
แล้วนะ อ๋อ
ถ้ามาจะพูดต่อหน้าเลย
ถ้าวันนั้นเขามาได้ยินน่ะเขาจะเสียใจไหมที่พวกเธอพูดอย่างเงี้ย
ก็ช่างเขาไปสิ
แหมเหมือนเขายืนอยู่ตรงนี้อย่างนั้นแหละ
ใช่
ใช่ฉันอยู่ตรงนี้ ไหนใครขายครีมไหน
เฮ้ยไม้ เก็บบาร์ให้หน่อยดิ ขอบใจนะ เฮ้ย เล่นบาสด้วยกันเปล่า
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
เออ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวอ่ะ
เธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอคือคนที่ฉันเฝ้ารออยากถามความในว่าเธอคิดอย่างไรและเธอจะรู้ไหมคือคำถามที่มันไม่มีคำตอบเธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า พาไปเองหรือเพียงแค่เราและเธอจะรู้ไหม จะรู้บ้างไหมว่าฉันเฝ้าคอย เธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอคือคนที่ฉันเฝ้ารออยากถามความในว่าเธอคิดอย่างไรและเธอจะรู้ไหมคือคำถามที่มันไม่มีคำตอบเธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า พาไปเองหรือเพียงแค่เราและเธอจะรู้ เธอจะรู้ไหมรู้บ้างไหมว่าฉันเฝ้าคอย
เฮ้ยไปส่งร้านดิ มันดูแปลกๆนะ
เออ
ไม่มัน
คิดอย่างที่เราคิดป่ะ
เออดูดิชิดตัวด้วยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนั้นขนลุก
ขยับไปหน่อยก็ได้ขยับไปหน่อยนายขยับไปหน่อย
เป็นเพื่อนกันอะไร
นั่นไอ้นั่นก็เพื่อนกันอู้ มันหวานจังวะ
เสียงโหด ทำดูไม่ไหวละ
รักกันรักกัน
อาจจะเพื่อนกันก็ได้คิดมากเลย
ดูดิโอ้ชิดกันโอ้โหชิดมาก โอ้ หวานแหววมาก ยอด
มาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า
เอ๊ะเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ น้องพลอย ปีนี้สวยมาก
น้องพลอยของเราเราชอบน้องพลอยอย่าจีบโอเค
น้องพลอยของผมก็พอ
ของผม
ของผม
หยุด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  แย่งน้องเขากันเนี่ยถามน้องเขาหรือยังครับ ผมหล่อๆแบบเนี้ย น้องเขาต้องชอบผมแน่นอน
ทำไมน้องพลอยไม่สนใจเราบ้างอ่ะ
คุณแบ๊ครับคุณต่อเติมครับ ผมว่าเราเข้ากันยกสวนแล้วล่ะ ดูนู่นดิ อย่าเสียใจไปเพื่อนจัดทีเด็ดให้
เธอ คนนี้ คนที่ฉันนั้นฝันตลอดมา ว่าจะอยู่เคียงกัน จะบอกรักกัน ฉันฝันอยู่เพียงข้างเดียว คำถาม ที่ฉันเอง ไม่มีวันจะหาเพียงลำพัง ถ้าไม่บอกกับเธอ ไม่บอกสิ่งที่หวัง และฉันต้องทำอย่างไร รู้สึกดีเมื่อมีเธอ ใกล้ กันฉันไว้วัน ฉันไม่แน่ใจ ว่าฉันนั้นฝันไปเพียงลำพัง อยู่ใช่ไหม อยากรู้ ว่าเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า